สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถยนต์ MG3 ตัวใหม่นะครับ เป็นรถยนต์ไฮบริด รุ่นของตัว MG3 นะครับ ตอนนี้ผมมาจอดรถแล้วผมต้องการจะจอดในเกียร์ว่างเพื่อ ให้สามารถ เข็นรถไปมาได้เพื่อเราจอดขวาง รถของ ท่านอื่นอยู่นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้เราทำการ ปลดเกียร์ว่างลงก่อนนะครับ จากนั้น จะสังเกตเห็นว่าเกียร์ P มันจะเป็นไฟอ่อนๆนะครับ ไฟจะไม่สว่าง ผมก็ทำการดับเครื่อง นะครับ แล้วกดตัวปุ่ม P นี่นะครับ3ครั้ง ครับ เราจะเห็นว่าไฟสี ส้มจะสว่างขึ้นมากว่าเดิมนะครับ ไฟตัว P นะครับ จากนั้นให้เราเหยียบเบรกนะครับ รถทุกอย่างออฟแล้วนะครับ แล้วเราก็เบียดมาที่เกียร์ N นะครับ ตอนนี้รถจะอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ว่าง สามารถที่จะเข็นได้ นะครับ เดี๋ยว เราลองไปเข็นรถกันดูครับว่า มันจะเข็นได้จริงไหมครับ หลังจากเราทำกระบวนการที่เราทำเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถล็อกรถมา แล้วก็เข็นได้ละรถคันนี้นะครับ เพราะว่าเรา รถสามารถเข็นได้ครับ หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้ว ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถที่จะจอดรถขวาง ช่องจอดของคนอื่นได้ในกรณีที่เราเข้าไปจอดในห้าง หรือเราจำเป็นต้องจอดเพื่อให้คนอื่นเขาสามารถเข็นรถเราได้ครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม MG Car Care Clinic นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เราจะมีคลิปดีๆออกมาเกี่ยวกับการใช้งานของรถยนต์ MG ให้ทางลูกค้าของเราได้รับชมกันครับ ขอบคุณครับ